จังหวัดหนองคาย พบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก สิบหก ราย จังหวัดหนองคาย แถลงข่าวพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สิบหก ราย รวมเป็นผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่สิบ ราย พบการติดเชื้อมีลักษณะเป็นลูกโซ่ แพร่กระจายในครอบครัว โดยเฉพาะผู้ป่วยรายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ที่มีคนในครอบครัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมากถึง ห้า ราย ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ขอความร่วมมือจากทุกคนตั้งแต่ระดับครัวเรือน โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมสวัสดิ์สัมภาหะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายแพทย์ชัชวาลย์ ฤทธิติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันแถลงข่าว สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย สำหรับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่ตรวจพบเพิ่มอีกมีจำนวน สิบหก ราย จากเดิมที่มีผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันที่ตรวจพบในจังหวัดหนองคายก่อนหน้านี้จำนวน ยี่สิบสี่ ราย รวมผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ทั้งหมดจำนวน สี่สิบ ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้วจำนวน หก ราย รายแรกหรือรายที่ ยี่สิบห้า เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพนสว่าง อำเภอเมืองหนองคาย อาชีพเจ้าหน้าที่ของรัฐ รายที่สอง หรือรายที่ ยี่สิบหก เป็นหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพนสว่าง อำเภอเมืองหนองคาย รายที่สาม หรือรายที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นหญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลพระบาทนาสิงห์ อำเภอรัตนวาปี อาชีพแม่บ้าน มีประวัติเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงจังหวัดอุดรธานี รายที่สี่ หรือรายที่ ยี่สิบแปด เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบแปด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร อาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง รายที่ห้า หรือรายที่ ยี่สิบเก้า เป็นหญิงอายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร รายที่หก หรือรายที่ สามสิบ เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย อาชีพเทรนเนอร์ฟิตเนส สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย รายที่เจ็ด หรือรายที่ สามสิบเอ็ด เป็นหญิงไทยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อาชีพเกษตรกร ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน รายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า จังหวัดหนองคาย รายที่ แปด หรือรายที่ สามสิบสอง เป็นชายไทย อายุ ยี่สิบสอง ปี ภูมิลำเนา ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร อาชีพรับจ้าง สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า จังหวัดหนองคาย รายที่ เก้า หรือรายที่ สามสิบสาม เป็นหญิงอายุ ห้าสิบเก้า ปี ภูมิลำเนา ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร อาชีพแม่บ้าน สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน รายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า จังหวัดหนองคาย รายที่ สิบ หรือรายที่ สามสิบสี่ เป็นหญิงอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร อาชีพรับจ้าง สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน รายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า จังหวัดหนองคาย รายที่ สิบเอ็ด หรือรายที่ สามสิบห้า เป็นหญิงอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านฝาง อำเภอสะไคร อาชีพรับจ้าง สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า จังหวัดหนองคาย รายที่ สิบสอง หรือรายที่ สามสิบหก เป็นหญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพนทอง อำเภอโพตาก สัมผัสผู้ป่วยรายที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดหนองคาย รายที่ สิบสี่ หรือรายที่ สามสิบแปด เป็นหญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพนสว่าง อำเภอเมืองหนองคาย สัมผัสผู้ป่วยรายที่ ยี่สิบหก จังหวัดหนองคาย รายที่ สิบห้า หรือรายที่ สามสิบเก้า เป็นหญิงอายุ หกสิบสอง ปี อาชีพแม่บ้าน ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโพชัย อำเภอเมืองหนองคาย สัมผัสเสี่ยงสูงผู้ป่วยยืนยันจังหวัดชลบุรี และรายที่ สิบหก หรือรายที่ สี่สิบ เป็นชายอายุ ยี่สิบแปด ปี อาชีพค้าขาย ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วยรายที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดหนองคาย
ถ้าสังเกตดูวันนี้ สิบหก รายเนี่ยผู้สัมผัสที่ สัมผัสและกระจายไปภายในครัวเรือนจะเยอะหน่อยหนึ่งคือรายที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สองคนนี้มานี่กระจายไปห้าคน ห้าคน ข้อสังเกตก็คือว่าณปัจจุบันที่ที่มีการแพร่ระบาดกันเนี่ยก็คือในวงของครอบครัวคนหนึ่งอาจจะไปติดจากข้างนอกมา แล้วกระจายภายในครอบครัวกัน รอแถลงอีกจำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจบอยู่แค่นี้ครับตามหลักการ ของสบคใหญ่ก็ยังยังรอที่จะแถลงอีกจำนวนหนึ่งวันนี้แถลงสิบหกรายกระทบสะสมมาทั้งหมดเป็นสี่สิบหายไปแล้วหกนะครับคือหายป่วยกับภูมิลำเนาไป home quarantine ไป self quarantine อยู่ที่บ้านอีก หกรายนะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนจริงๆเลย คงจะคุยกันในมาตรการภายในครอบครัวเองณวันนี้เพราะว่าที่กระจายกันอยู่เยอะเดี๋ยวนี้คือ แตะจากครอบครัวทั้งนั้นนะครับ คงต้องขอความร่วมมือในเรื่องของการสังสรรค์ ทานข้าวร่วมกันภายในครอบครัว ที่เป็นจำนวนมากอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากจะ เอ่ออาจจะครัวครอบครัวอาจจะครอบครัวใหญ่ท่านมีสมมุติว่าสิบอย่างนี้ท่านอาจจะแยก แยกห่างออกไป อาจจะสองพาหรือถ้าเป็นไปได้จริงๆท่านแยกทานเดี่ยวก็จะเป็นการดี อันนี้ขอความร่วมมือเลยนะแล้วก็ในครอบครัวช่วงนี้ ขออีกเหมือนกันว่าท่านควรจะงดดื่มสุรา สุรามันไม่ได้เป็นเหตุให้วิวาทเหมือนที่เราเห็นทั่วไปนะ แล้วก็สุราก็ไม่ใช่ตัวเป็นเหตุให้ท่านคือตัวสุราเนี่ยไม่มีพิษในเรื่องของโรคระบาดนะ แต่ พอเราดื่มสุราไปแล้วเนี่ย มันจะ มันมันจะทำให้ท่านขาดสติยับยั้งเมื่อได้ที่ภาษาพูดง่ายๆกินไปได้ที่ปั๊บก็จะ มีปัญหาท่านก็จะลืม แล้วลืมการระมัดระวังตัวในการสัมผัสกับ เพื่อนร่วมดื่มท่าน อันนี้แม้กระทั่งในครอบครัวก็ขอความร่วมมือจังหวัดยังไม่มีประกาศห้าม ที่จะไม่ให้ท่านดื่มในครอบครัวแต่ วันนี้ที่คุยให้ท่านฟังนี่คือ ขอความร่วมมือว่า งดไปก่อนเถอะ ในการดื่มสุรายาเมาทั้งหลายเนี่ย เพราะเป็นห่วงว่าท่านดื่มไปแล้วสักระยะเดี๋ยวมันครองสติไม่ได้ปั๊บท่านก็จะลืมมาตรการที่คุณหมอบอก ท่านก็จะกอดคอท่านก็จะหยิบแก้วเดียวกันขึ้นมาอย่างนี้ นะครับอันนี้ขออนุญาตกราบฝากและอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าท่านทานข้าวด้วยกันถึงจะกลุ่มเล็กๆท่านอย่าลืมนะครับช้อนกลางส่วนตัวต้องต้องต้องเอากลับมาใช้หมดเลยไอ้ที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ละลอกที่หนึ่งที่ เราเคย แนะนำกันไว้ ตอนนี้ต้องกลับมาหยิบมาใช้หมดเลย นะฮะต้องหยิบกลับมาหวนทวนกลับไป เมื่อคราวกันโน้นนะเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องต้องกลับมาในลักษณะอย่างนั้น เว้นระยะห่างในครอบครัวอันนี้ก็ เหมือนเมื่อสักครู่อยู่แล้ว ท่านใดที่อยู่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป อันนี้ขอแนะนำว่า ถึงจะในครัวเรือน ถ้าเป็นไปได้ ควรจะสวม ควรจะสวมอาจจะเป็นเรื่องลำบากก็เป็นข้อแนะนำนะครับถ้าอยู่กันมากกว่าหนึ่งคน ขึ้นไป ควรควรจะใส่สวมแมส ในครอบครัวก็ไม่ต้อง <laughs> อีอ๋อหรอกนะณเวลาขนาดนี้ไม่ต้องอีอ๋อแล้วครับอยู่ ห่างกันไว้ภายในครอบครัวเลยนะครับ งดใช้ของร่วมกัน เครื่องครัว เครื่องห้องน้ำต่างๆนานา ตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะฮะบางท่านอาจจะแย้งผมว่าโอ้ยซื้อมาก็ใช้ของกลางก็ไม่ได้ว่าครับแต่ว่าท่านก็ขอให้ท่านมีมาตรการแต่ถ้าท่านจะ งดใช้บาง บางสิ่งบางของอ่ะ อันนี้ถ้าแยกได้ก็แนะนำ มันทำความสะอาดบ้านเรือน ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอน ห้องโถงที่ใช้ร่วมกัน ปลอดโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก ท่านอาจจะบอกว่าร้อนต้องเปิดแอร์ ก็ ปกติก็ ถ้าเปิดแอร์ความเสี่ยงก็จะสูงกว่า ท่านไม่เปิดแอร์ อันนี้สุดแท้แต่แต่ละท่าน แต่เป็นข้อแนะนำนะครับ เป็นข้อแนะนำ เช้าเช้ามาอากาศยังเย็นอยู่อย่าง อย่างนี้ก็พอหลบได้ก็เปิดโล่งไว้ก่อน อย่างนี้ สังเกตอาการคนในครอบครัวนะครับ ถ้าอาการผิดปกติรีบบอก รีบบอกผู้ที่เกี่ยวข้อง ท่านต้องเฝ้าดูด้วย เพราะแต่ละคนในในครอบครัวบางทีก็จะไปไหนมาไหนกันมาบ้าง ก็ไม่รู้จะไปสัมผัส กันอย่างไรนะครับ ลดการเดินทางหรือ ระงับงดเลยในช่วงนี้ ตกเย็นมานี่ขอเลยถ้าไม่จำเป็น ท่านมีไม่มีธุรกรรมตอนกลางคืน ควรจะอยู่บ้าน ร้านอาหารต่างๆ ท่านไปซื้อมาบริโภค ซื้อมาแล้วทานที่บ้าน ไม่จำเป็น ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าทานที่ร้าน อย่าทานที่ร้าน ควรจะซื้อมาแล้วก็บริโภคที่บ้าน งดการเดินทาง ลดความเสี่ยงให้กับตัวเองกับเพื่อนร่วมชุมชน เพื่อนร่วมครอบครัว งดกลางคืน ตะวันตกดินก็อยู่บ้าน นะ ผมก็อยู่บ้านตลอด ไม่ ไม่ได้ไปไหน มีงานก็ไปทำ ทำเสร็จก็เข้าบ้าน ตลอนทัวร์ก็ งดหมดเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝาก ส่วนผู้ป่วยนะฮะ ถ้า ภายในครอบครัวสังเกตปั๊บ ผิดปกติปั๊บ บอกคุณหมอ บอกอสมในพื้นที่ ถ้าเขาช่วยท่านได้ ช่วยปั๊บ และถ้าถูกสอบสวนสอบถามโรค ท่านขอความร่วมมือจริงๆว่า ท่านต้องให้ความร่วมมือ อย่าโกหกนะครับ อย่าบิด อย่าบิดเป็นอันขาดเลย เพราะว่า ถ้าท่านบิด หนึ่ง ท่านรับมาแล้วท่านไปที่ไหนต่อ ท่านหนึ่งคนท่านสามารถแพร่ไปได้สุดขนานับนะ ผมว่า ถ้าท่านไม่บอกความจริง ถ้าบอกปั๊บคุณหมอ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องนี่ เจ้าพนักงานโรคติดต่อทั้งหลาย เขาก็จะเข้าไปแตะในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็ไปบอก ไป ดำเนินตามมาตรการของ การสาธารณสุข เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับ เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าติดแล้วท่านต้องบอก บอกความจริงทุกอย่าง แล้วเราช่วยท่านได้ ผมเรียนกับพวกเรานะครับ ถ้าเราช่วยกันส่วนหนึ่ง ในระดับครัวเรือนเนี่ย ท่านแบ่งเบาภาระของคุณหมอ บุคลากรทางการแพทย์ อสมทั้งหลายได้ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าอาชีพที่หนักที่สุดคือคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ทั้งประเทศ รับมือ รับมือกับเรื่องนี้เรื่องเดียวอย่างอื่น อย่างอื่นยังทำอีกนะผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี่ยังมีโรคอื่นๆให้เป็นภาระเป็นหน้าที่ของคุณหมอต้องทำแต่ไอ้โควิดที่เข้ามาเนี่ยถ้าเราช่วยกันก็จะแบ่งเบาภาระตรงนี้ลงไปต้องเห็นใจคุณหมอเขานะครับอันนี้ก็ต้องฝากเราสามารถช่วยคุณหมอได้ แล้วคุณหมอบางกลุ่มโดนกักตัว เพราะท่านไม่บอกเราเสียคนที่จะต้องมาช่วย มาช่วยดูแลคนป่วยคนอื่นขอความร่วมมือจริงๆเรื่องแมส นอกสถานที่ขอความร่วมมือท่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน